ชุณหชาดก ว่าด้วยการคบบัณฑิตและคบคนพาล พระไตรปิฎก อรรถกถาชุณหชาดก พระศาสดา เมื่อทรงประทับอยู่ ในพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภพร ที่พระอานนท์เถระได้แล้ว จึงตรัสพระคาถานี้ มีคำเริ่มต้นว่า สุโนหิไมหัง วจนังชนินทะดังนี้ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร ในปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า มิได้มีอุปถากประจำ ตลอดยี่สิบปี บางคราวพระนาคสมาละเถระ ก็อุปถากพระพุทธเจ้า บางคราวพระนาคิตา บางคราวพระอุปวานา บางคราวพระสุนัขขตา บางคราวพระจุนทะ บางคราวพระสาคตา บางคราวพระเมขิยา ภายหลังวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นผู้แก่แล้ว ภิกษุบางพวก เมื่อเรากล่าวว่าจะไปทางนี้ แล้วพากันไปเสียทางอื่น บางพวก ทิ้งบาตรและจีวรของเรา ไว้ที่พื้นดิน พวกเธอ จงรู้ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้จะเป็นอุปถากประจำตัวเรา ทรงห้ามพระสารีบุตรเถระเป็นต้น ก็พากันลุกขึ้น กระทำอัญชลีด้วยเสียงกล้าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จะอุปถาก ดังนี้ ด้วยพระดำรัสว่า ความปรารถนาของพวกเธอ ถึงที่สุดแล้วพอละ ลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลาย จึงกล่าวกับท่านพระอานนท์เถระว่า อาวุโส ท่านจงวิงวอนการอุปถากเถิด พระเถระ ขอพรแปดประการคือ ปฏิเสธสี่ และข้อวิงวอนสี่ เหล่านี้คือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า จักไม่ประทานจีวร ที่พระองค์ได้แล้วแก่ข้าพระองค์ จักไม่ให้บิณฑบาต จักไม่ให้อยู่ ในพระคันธกุฎีเดียวกัน จักไม่พาข้าพระองค์ ไปยังที่ที่นิมนต์ ก็ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปยังที่นิมนต์ ที่ข้าพระองค์รับไว้ ถ้าข้าพระองค์ จักได้เพื่อบริษัท ที่มานอกจากแว่นแคว้น นอกชนบท เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้ได้เข้าเฝ้า ในขณะที่มาแล้วทีเดียว ขอให้ข้าพระองค์ จักได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะที่ข้าพระองค์ เกิดความสงสัย ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมอันใด ในที่ลับหลัง ข้าพระองค์กลับมาแล้ว ขอได้แสดงธรรมนั้น แก่ข้าพระองค์อีก ด้วยอาการอย่างนี้ ข้าพระองค์จึงจักอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทานแก่เธอแล้ว ตั้งแต่นั้นมา พระอานนท์เถระ ก็ได้เป็นอุปถาประจำ เป็นเวลายี่สิบห้าปี พระเถระ ได้รับสถาปนาในเอตทัคคะ ในฐานะห้า ประกอบด้วยสัมภิทาเจ็ดเหล่านี้ คือ อาคมสัมปทา อาทิคมสัมปทา ปุเพเหตุสัมปทา อัตถปริปุจฉาสัมปทา ติทวาสสัมปทา โยนิโสนมัสการสัมปทา และพุตูปานิสยสัมปทา ได้รับมรดก คือพรแปดประการ ในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ปรากฏชัด ในพระพุทธศาสนา ได้ปรากฏเหมือนพระจันทร์ ลอยเด่นในท้องฟ้า ภายหลังวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย สนทนากันในโรงธรรมสภาว่า อาวุโส พระตถาคต ได้ให้พระอานนท์เถระ อิ่มหนำด้วยการประทานพร พระศาสดา เสด็จมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งสนทนากัน ด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุทั้งหลาย กราบทูลให้ทรงทราบ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่ในบัดนี้อย่างเดียวเท่านั้น แม้ในกาลก่อน เราก็ให้พระอานนท์ อิ่มหนำด้วยพรแล้ว ในกาลก่อนนั่นเอง เราก็ได้ให้ สิ่งที่เธอขอร้องเหมือนกัน ดังนี้แล้ว จึงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ ได้เป็นพระราชโอรสของท้าวเธอ ทรงพระนามว่า ชุณหกุมาร ทรงศึกษาศิลปะ ในกรุงตักกศิลา ให้การประกอบเนืองเนืองแก่อาจารย์ ในเวลามืดค่ำตอนกลางคืน ออกจากเรือนของอาจารย์ รีบไปที่อยู่ของตน เมื่อไม่เห็นพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ผู้เที่ยวภิกษาจารไปยังที่อยู่ของตน จึงตีตุ่มพัด ของพราหมณ์นั้นแตกไป พราหมณ์ล้มลงร้องไห้ กุมารกลับได้ความกรุณา จึงจับมือพราหมณ์นั้น ให้ลุกขึ้น พราหมณ์กล่าวว่า เธอมาทำลายภาชนะ ภิกษาของเราทำไม จงให้ค่าภัตตาหารแก่เรา กุมารกล่าวว่า พราหมณ์ บัดนี้เราไม่อาจ จะให้ค่าภัตตาหารนั้นแก่ท่านได้ ก็เราแล เป็นโอรสของพระเจ้ากาสี มีนามว่า ชุณหกุมาร เมื่อเราดำรงอยู่ในราชสมบัติ ท่านพึงมาขอทรัพย์เรา ได้จบการศึกษาแล้ว ไหว้อาจารย์แล้ว ไปยังกรุงพาราณสี แสดงศิลปะแก่พระบิดา พระบิดาทรงคิดว่า เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ได้เห็นบุตรแล้ว เราจะเห็นบุตรนั้นได้เป็นพระราชา ดังนี้ แล้วจึงอภิเษกไว้ ในราชสมบัติ พระองค์เป็นพระราชา มีพระนามว่า ชุณหะ ครองราชสมบัติโดยธรรม พราหมณ์ทราบเรื่องนั้นแล้ว จึงคิดว่า บัดนี้เราจะให้พระราชา นำข้าภัตตาหาร มาแก่เรา จึงไปยังกรุงพาราณสี มองเห็นพระราชา กำลังทำพระทักษิณพระนคร ที่ตกแต่งไว้นั่นแล จึงยืนอยู่ในที่สูงแห่งหนึ่งแล้ว เหยียดมือออกไป ให้ชัยชนะ พระราชาเลยเสด็จไป ไม่เหลียวดูเลย พราหมณ์รู้ว่าเท้าเธอไม่ได้เห็น เมื่อจะยกเรื่องขึ้น จึงกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งชน ขอพระองค์ ทรงสดับคำของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ มาถึงในที่นี้ ด้วยประโยชน์ ในพระเจ้าชุณหะ ข้าแต่พระองค์ ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย เมื่อพราหมณ์เดินทางไกลยืนอยู่ บัณฑิตทั้งหลายไม่ควรพูดว่า พระราชาควรเสด็จเลยไป พระราชา ทรงสดับคำของเธอแล้ว จึงขอเอาเพชรข่มช้าง ได้ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ข้าพเจ้า กำลังรอฟังอยู่ ท่านมาถึงในที่นี้ ด้วยประโยชน์อันใด จงบอกประโยชน์อันนั้น หรือว่าท่าน ปรารถนาประโยชน์อะไร ในข้าพเจ้า จึงมาในที่นี้ เชิญท่านพราหมณ์บอกมาเถิด ต่อแต่นั้น ขอพระองค์ โปรดพระราชทานบ้านสวยห้าตำบล แก่ข้าพระองค์ ทาสีหนึ่งร้อยคน โคเจ็ดร้อยตัว ทองเนื้อดีหนึ่งพันแท่ง ขอได้ทรงโปรดประทาน ภรรยาผู้พิมพ์เพลา แก่ข้าพระองค์สองคน ดูก่อนพราหมณ์ ตบะอันมีกำลังกล้า ของท่านมีอยู่หรือ หรือว่ามนต์ขลังของท่าน มีอยู่ หรือว่ายักษ์บางพวก ผู้เชื่อฟังถ้อยคำของท่านมีอยู่ หรือว่าท่านยังจำได้ ถึงประโยชน์ที่ท่านทำแล้วแก่เรา ตบะของข้าพระองค์มิได้มี แม้มนต์ของข้าพระองค์มิได้มี ยักษ์บางพวก ผู้เชื่อฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ ก็มิได้มี อนึ่งข้าพระองค์ ก็จำไม่ได้ ถึงประโยชน์ที่ข้าพระองค์ทำแล้ว แก่พระองค์ ก็แต่เมื่อวานก่อน ได้มีการพบปะกัน เท่านั้นเอง ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าการเห็นนี้เป็นการเห็นครั้งแรก นอกจากนี้ ข้าพเจ้าจำไม่ได้ ถึงการพบกันในครั้งใดเลย ข้าพเจ้าถามถึงเรื่องนั้น ขอท่าน จงบอกแก่ข้าพเจ้าว่า เราได้เคยพบกันเมื่อไหร่ หรือที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์และข้าพเจ้า ได้อยู่กันมาแล้ว ในเมืองตักกศิลา อันเป็นเมืองที่ลื่นลม ของพระเจ้าคันธารราช พระองค์กับข้าพระองค์ ได้กระทบไหล่กัน ในความมืด มีหมอกทึบในนครนั้น ข้าแต่พระองค์ ผู้เป็นจอมประชาชน พระองค์และข้าพระองค์ ยืนกันอยู่ในที่ตรงนั้น เจรจาปราศัย ด้วยคำอันให้ระลึกถึงกัน ที่ตรงนั้นแล เป็นการพบกันแห่งพระองค์ และข้าพระองค์ ภายหลังจากนั้นไม่ได้มี ก่อนแต่นั้นก็ไม่มี ดูก่อนพราหมณ์ การสมาคมกับสัตว์บุรุษ ย่อมมีในหมู่มนุษย์ บางครั้งบางคราว บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่ทำการพบปะกัน ความสนิทสนม หรือคุณที่กระทำไว้แล้ว ในการก่อนให้เสื่อมสูญไป ส่วนคนพาลทั้งหลาย ย่อมทำการพบปะกัน ความสนิทสนม หรือคุณที่เขาทำไว้ในการก่อน ให้เสื่อมสูญไป คุณที่ทำไว้ ในคนพาลทั้งหลาย ถึงจะมากมาย ก็ย่อมเสื่อมไปหมด เพราะว่าคนพาลทั้งหลาย เป็นคนอกตัญญู ส่วนนักปราชญ์ทั้งหลาย ย่อมไม่ทำการพบปะกัน ความสนิทสนม หรือคุณที่เขาทำไว้ ในการก่อนให้เสื่อมสูญไป เพราะคุณที่ทำไว้ ในนักปราชญ์ทั้งหลาย ถึงจะน้อย ก็ย่อมไม่เสื่อมหายไป เพราะว่านักปราชญ์ทั้งหลาย เป็นผู้มีความกตัญญูดี ข้าพเจ้า จะให้บ้านสวยห้าตำบล แก่ท่าน ทาสีหนึ่งร้อยคน โคเจ็ดร้อยตัว ทองเนื้อดีหนึ่งพันแท่ง และภรรยา ผู้พิมพ์เพลาสองคน มีชาติและตระกูลเสมอกันแก่ท่าน ข้าแต่พระราชา การสมาคมกับสัตบุรุษ ย่อมเป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ ผู้เป็นใหญ่ในกาลิกรัฐ ข้าพระองค์ บริบูรณ์ไปด้วยสมบัติ มีบ้านสวยเป็นต้น เหมือนพระจันทร์ ตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่แห่งดาวทั้งหลายฉะนั้น การสังคมกับพระองค์นั่นแล เป็นอันว่าข้าพระองค์ ได้แล้วในวันนี้เอง พระองค์ตรัสว่า บัดนี้ข้าพเจ้า ไม่สามารถจะให้ภัตตาหาร แก่ท่านได้ แต่ข้าพเจ้า เป็นโอรสของพระเจ้ากาสี ชื่อว่า ชุณหกุมาร เมื่อข้าพเจ้า ดำรงอยู่ในราชสมบัติ ท่านค่อยมาทวงทรัพย์กับข้าพเจ้า สาลานียกถานี้ พวกเราได้กระทำกันไว้แล้ว พระโพธิสัตว์ ได้ประทานยศใหญ่แก่พราหมณ์นั้น พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในครั้งก่อน เราก็เคยให้พระอานนท์ อิ่มเอิบด้วยพรเหมือนกัน ดังนี้แล้ว จึงประชุมชาดกว่า พราหมณ์ในกาลนั้น ได้เป็น พระอานนท์ ส่วนพระราชา ได้มาเป็น เราตถาคต ฉะนี้แล